ไม่คุ้นทุกคนกลับติดตามหาติดตามคุณองค์หญิงเพิ่มผู้ติดตามให้คุณองค์หญิงค่ะ พี่อ้อยงานเย็บนะคะเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์เอผู้ติดตาม 3,000 กว่าช่างเย็บผ้า แบ่งปันเทคนิควิธีเย็บ แบ่งปันเทคนิควิธีเย็บพร้อมกับขายสินค้าพี่อ้อยสลับกัน
ใช่ครับ
นะคะให้ความรู้ผู้คนด้วยขายสินค้าไปด้วยค่ะพี่อ้อยไม่ต้องรอให้คนรักก่อนแล้วค่อยขายค่ะ มีคนเคยทำแบบนั้นแล้วรอให้คนรักก่อนมี FC ก่อนแล้วค่อยขายปรากฏว่า FC หายหมด พี่อ้อยแบ่งปันไปแล้วก็ขายสินค้าไปค่ะคนอยากซื้อสินค้าก็มาซื้อคนอยากมาดูวิธีการเย็บก็มาซื้อก็มาดูวิธีการเย็บค่ะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรค่ะเรามีหน้าที่เปิดหน้าร้านของเราและก็แบ่งปันวิชาที่ติดตัวมาทำสองอย่างพร้อมกันแบบนี้ค่ะพี่อ้อย
จริง ใช่
เนาะพี่อ้อยต้องการคนดูแลไหมคะถ้าพิมพ์ว่าต้องการคนดูแลนะคะเดี๋ยวจะมีคนทักเข้าไปหรือพี่อ้อยทักใครก็ได้จิ้มเลือกเอาเองนะคะ จิ้มคนที่เขาแชร์ไลฟ์นี้ให้พี่อ้อยเห็นแหละคนแรก ถ้าไม่มีใครแชร์ไลฟ์ให้พี่อ้อยเห็นพี่อ้อยมาเห็นเองพี่อ้อยถามอาจารย์เอได้เลยค่ะ
อืม
ถามอาจารย์เอได้เลยค่ะ นะครูช่วยได้แค่นี้จริงๆที่เหลือยึดขึ้นอยู่กับพี่อ้อยแล้วนะและทุกท่านในนี้เหมือนกันค่ะ เรามาช่วยไม่ต้องกลัวเรากลัวจนค่ะกลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อยกับการสร้างตัวตนค่ะกลัวทางตันกลัวมุกตันกลัวคอนเทนต์ตันกลัวคิดคลิปไม่ออกกลัวเรื่องนั้นค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวแม่มดออนไลน์นะ บางคนเนี่ย
จริงครับ
นะคะรู้จักแม่มดออนไลน์ในวันแรกที่มาเปิด TikTok ก็มีค่ะเปิดปุ๊บเจอแม่มดออนไลน์ปั๊บสมัครทันทีเป็นสมาชิกทันทีสั่งซื้อกินทันที ผู้ติดตามยังไม่ครบพันเลยได้ตังค์ละ
จริงครับ อันนี้เรื่องจริงเลยสิ่งที่คุณแม่หนิงบอกเพราะว่าง่ายที่สุดแล้วคุณ คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่ได้พูดเวอร์เกินจริงแต่เราทำให้เห็นจริง และให้เกิดผลลัพธ์จริงกับทุกๆคนจริงๆสิ่งที่เราแนะนำเราบอกแล้วเราบอกทางที่ถูกเราบอกทางที่ใช่เราบอกทางที่ทำแล้วมันใช่ต่อให้คุณเริ่ม ศูนย์เริ่มนับหนึ่งใหม่ก็เถอะวันนี้ไม่เคยทำไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนไม่เป็นนู่นนี่นั่นบางคนบอกกลัวไม่เคยขายออนไลน์แต่นี่บอกไม่ต้องกลัวครับคุณแค่เข้ามาและเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่า1คุณทำแบบไหน2คุณทำแบบไหนคุณเชื่อไหมในห้อง Facebook กลุ่มลับที่เราทำไว้ให้กับทุกๆคนนะ ห้องนั้นนะแค่คุณเข้าไปเรียนรู้อ่ะอาจารย์นี่ก็มั่นใจเลยว่าแค่คุณทำตามคลิปที่เราทำไว้ให้คุณก็ขายสินค้าได้ครับ แค่คุณทำใน
ลอกแล้วรวย
ใช่ครับเข้าแล้วรวย
ลอกตามเลย
แค่คุณทำในสิ่งที่บอกคุณก็สามารถทำได้แล้ว และไม่ใช่แค่บางคนนะ บางคนเข้าไปเรียนออกมาไม่ใช่แค่ขายสินค้าได้ครับ ได้ตัวแทนด้วย <laughs> เพราะอะไรเขาซื้อไปดื่ม บางคนเนี่ยดื่มแค่1ซอง กลับมาแล้วขอเป็นตัวแทนทันที ก็มีครับ เราจะมีเขาเรียกว่าจะบอกว่าเรามีวิธีการให้กับคุณที่มันแบบไม่ได้ยากเลย แต่ว่าวันนี้หลาย ๆ คนแค่ไม่กล้าแค่นั้นเองครับ คุณยังแค่กลัวในสิ่งที่ทำคุณยังแค่แบบไม่ได้จะต้องมีตัวตน บางคนสอนคุณบอกคุณต้องมีตัวตนก่อนนะ ถึงจะนู่นนี่นั่น คุณเคยเจอไหม บางคนเนี่ยมีตัวตนโอ้คนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่พอขายสินค้าปุ๊บ คนหายหมด เพราะคุณไม่ได้บอกตั้งแต่ทีแรกว่าจุดประสงค์ที่คุณจะมาทำเพื่ออะไร เขากลับรู้สึกว่าเขาโดนหลอกลวง ต่างกันไหมเขารู้สึกว่าเขาโดนหลอกลวงแต่พวกเรา นำเสนอทันทีขายทันทีนำสุขภาพให้กับคุณ ช่วงนี้ช่วงอะไรครับ ช่วงที่คุณต้องดูแลสุขภาพหรือเปล่า คุณกำลังตามหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพคุณหรือเปล่า อุ้ยจานเอเพิ่งหายจากโคมาเลยอ่ะ เพิ่งหายจากโคมาเลย แต่ว่ารู้สึกแบบ มันไม่สบายตัว หนูอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะเราก็แค่แนะนำครับไฟเบอร์ เป็นพรีไบโอติกนะ ไปอะไรชำระล้างลำไส้ที่อยู่ สิ่งสกปรกที่อยู่ในลำไส้ของคุณ รวมไปถึงเชื้อที่ยังตกค้างอยู่ในร่างกายคุณให้ออกไปให้หมดแค่นี้ เนี่ยเราแนะนำแค่นี้เอง อย่างเงี้ยเวลาคุณฟังคุณรู้สึกไง เราไปช่วยคุณ ถูกไหมเราไปช่วย แค่นั้นเองครับ เราแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคุณได้ดื่มให้คุณได้แบบพอลองไปทานและแหละทุกคนเนี่ยพอทานเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราได้รับกลับมา สั่งต่อเนื่อง คำขอบคุณ คุณอยากได้แบบนี้หรือเปล่าล่ะ คุณอยากได้แบบนี้หรือเปล่า
สโลแกนบอส
ใช่ครับ
เอาสินค้าเข้าปากลูกค้าให้ได้ครั้งเดียว
จริง
ครั้งเดียว เข้าปากเขาให้ได้ครั้งเดียว มีกล่องแรกจะมีอีก100กล่องตามมาทุกบ้านค่ะ
ต้องครับ
อันนี้คือสโลแกนของเราอยู่แล้ว
ใช่
เพราะเรามั่นใจขนาดนั้นเลย
จริง
บอสมั่นใจของบอสขนาดที่บอสบอกว่าเอาให้เขาชิมให้ได้
<laughs>
ทำเดียวไม่